เราได้รับโปรตีนไม่เพียงพอ แล้วอยากกินอะไรที่มันคลีนมันสะอาดอะค่ะทุกคนที่มันไม่มี มันไม่มีไขมัน มันไม่มีไขมันเลยอะมันไม่มีไขมัน มันไม่มีอะไรแฝงอยู่เลยอะ เราสามารถกินได้เลย เมื่อวานเพิ่งพูดถึงเรื่องนี้อะไรวะ คนที่เป็นมะเร็งเขาไม่เขาไม่ให้กินเนื้อสัตว์ใช่ปะใช่ไหมทุกคน คนที่เป็นมะเร็งไม่ให้กินเนื้อสัตว์วันนี้จะเอางานวิจัยมาเล่าให้ฟังนะคะ เอ่องานวิจัยของด็อกเตอร์ จิ๊ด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  <laughs> นึกชื่อด็อกเตอร์ไม่ออกตายแล้วโทรศัพท์ฉันอยู่ข้างบน งานวิจัยค่ะเขาทำมา ไม่ด็อกเตอร์ลิต้าลีด็อกเตอร์อะไรวะ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้นึกชื่อด็อกเตอร์ไม่ออก อ่านเยอะเหลือเกิน เขาทำการวิจัยเลยค่ะว่า เซลล์มะเร็งเนี่ยเขาเอาเซลล์มะเร็งมานะคะแล้วก็ เอ่อเขาก็มาวิจัยว่าทุกคนรู้ไหมว่าอะไรคืออาหารของเซลล์มะเร็ง อะไรคืออาหารของเซลล์มะเร็งวันนี้วันนี้มาพูดถึงเรื่องโรคเรื่องความรู้รอบตัวนะคะ เพราะว่าตอนนี้คนเป็นมะเร็งเยอะมาก จริงไหมคนที่เรารู้จักรอบตัวคือเป็นมะเร็งเยอะมากแต่ทีนี้เนี่ยจะทำยังไงให้เขามีมีชีวิตที่ยั่งยืน มีอายุยืนมากขึ้น คือแต่ทีนี้เนี่ยเราเข้าใจนะสภาวะความเจ็บป่วยแล้วพอรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งก็ มันอาการทางใจมันจะส่งผลต่ออาการทางกาย มากเลย ถ้าแต่แต่ถ้าว่าคนที่เป็นโรคหรือป่วยอ่ะแล้วอาการทางใจเขาเข้มแข็งอ่ะคือสภาวะจิตใจเขาเข้มแข็งเขาสู้โรคได้เขาอยู่กับโรคแบบเพื่อนได้ทุกคน แต่คนส่วนใหญ่เราใช้คำว่าคนส่วนใหญ่พอรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งเอ่อเขาก็จะรู้สึกว่าจุดจบก็คือเสียชีวิตใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะเนี่ยเกิดมาทุกคนอ่ะก็ต้องตายอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าตายเร็วตายช้าใครๆก็ไม่รู้บางทีอาจจะเกิดอุบัติเหตุตายก็ได้แต่ทีนี้คือสภาวะจิตใจของคนที่รู้ว่าตัวเองป่วยเป็นมะเร็งยิ่งแบบยิ่งแย่พอสภาวะจิตใจแย่ทำให้อาการทรุดหนักค่ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอ่ะหลายคนตอบถูกนะคะอาหารของเซลล์มะเร็งค่ะก็คือน้ำตาล น้ำตาลแล้วก็ มันหวานมันใช้คำว่าหวานมันไขมัน โดยเฉพาะคนที่ชอบกินของทอดของมัน แล้วก็คนที่ชอบแบบกินของหวานขนมหวานอ่าคุณพ่อเอาไพลินไปดูให้นะคะอีกสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีถ้าลูกร้องก็คุณพ่อก็อุ้มมาแหละ เพราะว่าถึงเวลากินข้าวทุกคนรู้ไหมว่าเขาทำการวิจัยนะคะ เอ่อ เขาเอาเซลล์มะเร็งมาในห้องห้องทดลองนะแล้วก็เอาน้ำตาลมาหยด พอน้ำตาลมาหยดตึ้งทุกคนเอ่อไม่ใช่น้ำตาลมาหยดคือเขาเรียกว่าอะไรฉีดสีหรืออะไรสักอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปอ่านงานวิจัยนี้มาอีกทีหนึ่งนะคะจะได้มาพูดให้ตรง <laughs> จะได้มาพูดให้ตรงเออ ปรากฏว่าเซลล์มะเร็งอ่ะมันโตมันโตไวมากมันแบ่งตัวเป็นสองร้อยเท่าค่ะทุกคนเมื่อมันได้รับน้ำตาล เซลล์มะเร็งมันแบ่งตัวเป็นสองร้อยเท่าใช้คำว่าสองร้อยเท่าค่ะทุกคนคิดดูสิ คือมันแบ่งตัวเร็วมากฉะนั้นเนี่ยคนที่รู้ตัวว่าตัวเองสมมตินะเราลองสังเกตดูสิคนที่บางคนที่แบบรู้ตัวว่าตัวเองป่วยเป็นมะเร็งบางทีระยะที่หนึ่งระยะที่สองก็สามารถผ่าตัดรักษาให้หายได้ แต่พอรู้เสร็จปุ๊บกินข้าวไม่ได้แล้วอันนี้คืออาการทางใจพอกินข้าวไม่ได้ก็กินอะไรที่แบบเอ่อ ให้มันมีแรงก็คือกินน้ำหวานกินอะไรแบบนี้ใช่ไหมน้ำผลไม้กินผลไม้แทนกินข้าว ปรากฏว่าอันนี้ก็คือเราเอาอาหารไปบำรุงมะเร็งให้เติบโตค่ะเราเอาอาหารไปบำรุงให้มันเติบโตโตวันโตคืนเสร็จปุ๊บโรคมันก็ทรุดหน้าค่ะทุกคน โอ้โหอันนี้น่ากลัวจริงๆนะแต่คนหลายคนไม่รู้คนส่วนใหญ่ไม่รู้ค่ะ เอ่อ แล้วก็อะไรล่ะพวกแบบหวานมันต่างๆนี่แหละคืออาหารตัวดีเลยนะคะอาหารของเซลล์มะเร็งตัวดีนะ กินกาแฟก่อน